เลยนะครับ
เปล่า
เหลืออีกบ้านเดียวบ้านสุดท้ายตอนนี้
โอ้จำเกือบไม่ได้เลยเหรอลูกตาไม่มีแน่เลย
ตอนนี้ตอนนี้เหลือแค่ออเดอร์เดียวและเป็นออเดอร์สุดท้ายของกาแฟที่จะสั่งได้นะครับ ครบห้าสิบบ้านจะเอาลงแล้วนะ
ใช่แล้วทุกคนค่ะคุณออนไม่เก็บไว้เหรอคุณออน คุณอ้ำ
ดูแต่เด็กนะคะ
ดูดูเด็กนะคะเพราะไม่ได้แต่งขนตากันไงลูก
แต่ดูเด็กนะคะ เออหนูอ่านผิดเนอะ
แต่ดูเด็ก
เออดูแต่เด็กกันด้วยแต่ดูเด็กต่างกันนิดเดียวนะไม่ต่างกันเยอะนะ
นะคะ
ดูดิ
อ๋อดึงขนตาออกแล้วค่ะทุกคน
ดูมันฉ่ำมากดู
ห้าสิบบ้านแล้วพี่เก่ง
ว้า
กาแฟครบแล้วนะครับ
วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้โชคดีประหยัด
เห็นปะ แม่แม่ใส่ใช้เฟซิสหน้าแม่ก็
จ๋า
glow หนูใช้เฟซิสหน้าก็ glow
ใช่อันนี้ก็คือนี่เราใช้ด้วยกันหมดเลยนะสามตัว
เนี่ยคู่นี้เอาไปแค่คู่นี้หกร้อยกว่าบาทก็ได้นะถ้าคิดอะไรไม่ออกเพราะว่าตัวเนี้ยหมด
นี่ดู
ตัวเนี้ยหกร้อยสี่สิบเก้าที่เห็นนะครับ จะได้ไปสองขวดเลยนะ จะได้ทั้งแอมพูกับตัวเซรั่มนะครับ ราคาดีมากนะ ใครจะกดกดได้เลยกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะ
ทุกคนบอกได้เลยนะถ้าเราอะดูแลผิวมาดีๆนะแล้วเราเจอของที่มันดีๆแล้วมันต้องใช้หลายตัวเนี่ยคือไม่ผิดหวังแน่นอนคือซ้ำกันนะเวลาถ้าถ้าเรามีเงินเยอะเราก็ซื้อหลายๆตัวจริงๆหน้าเรามีหน้าเดียวที่จริงอะใครไม่รักหน้านี่นะแบบแม่ลีบอกเลยว่าเสียใจจริงๆหน้ากับร่างกายแล้วเขาให้เรามาชุดเดียวเองอะเราดูแลเขาเรารักเขานะบางคนน่ะประสบความสำเร็จเรื่องการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ว่าจะอะไรหลายๆอย่างบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนโดยเฉพาะหน้าเพราะว่าหน้าเราต้องใช้ทุกอย่างในการ
ดูดิ
คุยคุยทุกอย่างเออเราต้องใช้หน้าในการพูดคุยเราต้องใช้หน้าใช้ปากใช้อะไรทุกอย่างในบนใบหน้าเราเพื่อการทำงานเพื่อเพื่อในสิ่งที่เราอยากได้เพราะอะไรรู้ไหมการที่เรามีหน้าตามีผิวพรรณที่ดีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้อะไรหลายอย่างโดยที่ไม่คาดคิดบอกทุกคนเลยนะพีทว่าไหมครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ
ไปเอากดได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะใช่ไหมพี่
ใช่
ใช
พีท
เดี๋ยวเราจะต้องลง่แล้ว พรุ่งนี้มีงานเช้าตรู่นะครับ
เหมือนกัน ดูดิ
เห็นไหมเราสองคนแม่ลูกวันนี้นอนแบบ นอนแบบหน้าฉ่ำอ่ะ
โอเคครับ มาเราให้อีกหนึ่งนาทีนะ แล้วก็จะลงไลฟ์ละสี่ทุ่มครึ่ง ใครจะกดกดได้เลยอย่างที่บอกว่า Faces เป็นเครื่องสำอางในเครือ บี เจ ซี เนาะเป็นแบรนด์ใหญ่ครับ Berry Yuger เปิดตัวเครื่องสำอางตัวนี้ก็ขายดีแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าห้าง ใครจะเอาในไลฟ์เนี่ยถูกกว่าปกติประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เก็บไว้นะทุกคนนะ เหลือเวลานิดเดียว เก็บไว้สำรอง เราเคยใช้ตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้น แต่วันหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าไหนจะแดด ไหนจะอากาศเปลี่ยน หรือว่าเราต้องไปโดนอะไรที่หนักๆ คืนนั้นเนี่ยเราดูแลแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ปุ๋ยชุ่มกว่าเดิมเกี่ยวกับหน้า นี่ไง วันนี้เราสองคนแม่ลูกเนี่ยใส่ปุ๋ยชุ่มเลยนะลูกนะ
อืม
หน้านี่ฉ่ำ เขาเรียกว่าวันนี้ก็คือฉ่ำไปเลย เขาเรียกว่าอิ่มหนำสำราญ
มันเล่นแสงนึกออกปะ
เพราะว่าเราอะต้องอยู่กับแสง แล้วเราก็เหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยงานของเราเนี่ยมันหลบแดดไม่ได้ เมื่อหลบแดดไม่ได้เนี่ย คือมันจะต้องเกิดปัญหาแน่นอนนะ ให้ให้ดูแลตัวเองยังไงก็แล้วแต่แดดไม่เคยปราณีใครนะ วันหนึ่งเราก็ต้องดูแลเขาโดยการที่
เนี่ย
หาตัวมาช่วย
อ่าอันนี้ใช้ Moisture อยู่นะครับ Moisture เขาราคาย่อมเยาวมาก
อืม หน้าแม่ก็เล่นแสงเห็นปะดู
อือหือ ใช่เนี่ย อ่ะดูดิทุกคน
ดู
ใครจะเอา Moisture นะ กดได้เลยครับ
ราคาโอพีราคาเป็นไงตอนนี้
ถ้าเนี้ยสามร้อยสามสิบเก้าบาทเอง
อืม ดูดิโอ้โห
สามร้อยเก้าสิบเก้า
ได้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อุ๊ยไม่ใช่ค่ะสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น
ทุกคน เวลาที่เราใช้ครีมหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันจะเป็นแป้ง แต่บอกเลยนะคะ ยิ่งทาเขาเนี่ยเขาซึม เขาไม่ได้เป็นแป้ง เพราะว่าแม่ลีเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบ เพราะว่าเราไม่ใช่เกิดมาแล้วเรามีผิวเป็นซับไม่ใช่ เรามีผิวที่ดีไม่ใช่ แม่ลีเกิดจากการดูแลทุกอย่างบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวหรืออะไรก็แล้วแต่แม่ลีคือสุดสุดของคำว่าดูแล แล้วก็สิ่งที่ได้มาตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าคุ้มดูดิ มีโอกาสได้ทาฟรีก็ทาไม่หยุดเนอะ
<laughs>
<laughs> นี่ไง มีโอกาสได้ทาฟรี
ไม่แต่อันเนี้ยโคตรคุ้มนะ
ทาไม่หยุดอ่ะจริงๆ
ได้สองหลอดอ่ะ
ใช่
ใช่
อันนั้นน่ะน่าสนมากเลยแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสงกรานต์มันร้อนมากไง มันร้อนมากเนี่ย เราทาอะไรมันมันจะไหล แต่ตัวตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกันแดดนะ
อันนี้มันไปเท่าไหร่นะสิบ
มันทาแล้วมันมันอยู่นี่ไง
อืมมันก็ได้มาเท่านี้ไง
ดูดิแขนคนละข้างเลยอะ
ใช่แต่ว่า
ไหนไม่รวมไปเท่าไหร่
ไม่มันรวมอยู่กับอีนี่อยู่แล้ว
เนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉ่ำเลย แล้วเราก็ใช้มาร์กหน้า เราก็ต้องช่วยเนาะ จริง ๆ แล้วมันต้องช่วยอะเรากินข้าวอย่างเดียวก็ไม่
มันเท่าไหร่
มันเกินแล้ว
ได้นะหน้าก็เหมือนกันนะ
มันก็บวกไปอีกห้า มันก็จะกลายเป็นสามแปด
เราก็ต้องกินน้ำข้าวติดคอนะ หน้าก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องล้างให้สะอาด
แต่เขาซื้อมานี้ไง
แล้วก็เรามีโอกาสเนี่ยเขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเกินน่ะ
ใช่ ก็โอเคแล้ว เพราะว่ารอบแรกนั่งขายบานไป
วาเลนไทน์
เห็นไหมดูดิ ฉ่ำมากทุกคนอะไรนะคะ อะไรนะคะเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เพิ่งมาแต่กดไปแล้วปะ
อุ้ยน่ารักจัง เชื่อเถอะค่ะ เพราะว่าเราทาให้ดูขนาดนี้สองคนแม่ลูกเนาะถ้าเป็นอะไรนะหน้าเราเป็นเราก็ไม่คุ้มเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ว่าเดือดร้อนอะไรมากมายแต่เรา
เราทาเยอะจัง
เราเราเราทาเพื่อให้ทุกคน <laughs> เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราใช้จริงไงเนาะ
ทำไมเราทาเยอะขนาดนั้นนะ
ใช้กดได้ครับ คนแพ้ง่ายใช้ได้นะ ราคาดีด้วย
ไม่มีน้ำหอม
นี่ไงดูดิ นี่เห็นไหมตัวอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าไงรู้ไหมเขามันจะเป็นแป้ง
นี่มันมอยเจอร์แบบอย่างงี้
แต่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันแตกน้ำไงเนี่ย เวลาจริงๆนะบอกเลยนะ
เนี่ย
กันแดดดีๆนะ บางยี่ห้อนะก็ก็ทามารวมกันแล้วมันจะเป็นแป้งมันเป็นขุย
เนี่ย เนี่ย
แต่ตัวนี้เนี่ยคือเขาเป็นน้ำเลยเห็นไหมเป็นน้ำปุ๊บแม่ก็จะมาลูบมือ มันทำให้มือเราเนี่ยกลายเป็นแบบชุ่ม
เนี่ย
โอเค
ใครไม่กดจะเสียใจนะ แม่ล
เรียบร้อย
ี
วันนี้แม่ไหนของแม่ วันนี้คุณแม่มาไลฟ์กับน้องแว่น้องแก้มนะคะ
ค่ะ
ได้ยอดเงินไปเท่าไหร่นะคะ
น่าจะหกหลักนะ
เราจะได้เสียเราก็ขาดทุนไปก็ประมาณห้าหลักกว่า
นวล ไม่เป็นไร จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเราเอาไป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 ให้คนได้ใช้เนาะแล้วก็เราได้เงินกลับนิดหน่อยไม่เป็นไร
เวลาทาทาคอด้วยนะแม่นะ นี่นะจ๊ะ
ใช่เห็นไหม จริงๆแล้วเราต้องดูแลทุกอย่างคอหลังมือนี่สำคัญสุดบอกทุกคนเลย นี่ทุกคนค่ะ
ไปปลุกพี่ปูใช่ไหม
ใช่
พี่ปูต้องตื่นได้แล้วค่ะ
พี่ปูพี่ปูฟื้นยัง
เดี๋ยวเราจะนอนกันทุกคนเลยเนี่ยนี่นแหละอยู่นี่เนี่ย อยู่โน่นเนี่ยแม่ด่าให้ให้ให้เล่นเกมน้อยไง
อืม
ทุกคนค่ะ อะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย พีทของ
มอยเจอร์ราคาดีมากเขาไม่ได้มีราคานี้ตลอด
มีคนกดไปแล้ว
ราคาช่วงนี้มันเป็นราคาช่วงที่เขาเปิดตัวเนอะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาก็มาเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆแล้วเขาก็มาซื้อไลฟ์เราเป็นคนแรกๆเลยด้วยซ้ำเนอะพี่เก่งพี่พีเนาะ
ไลฟ์แรกเลย ไลฟ์แรกที่ขายในออนไลน์คือเราครับ
อืม
แล้วไม่ใช่แบรนด์จากใครก็ไม่รู้ผลิตนะ เป็นของ บี เจ ซี นะ เป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ เก่าแก่มากในประเทศไทยคือ Berry Yuger
อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ โอ้โห บุ๋มเอ้ยพรุ่งนี้คอตึงหน้าตึงแล้วแม่จะยิ้มยังไงอะ
แม่ขายเก่งชำระไปแล้วพันสามอัพอีอี
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ พวกเราก็จะเป็นอะไรที่ใครที่มีสินค้าที่ดีๆ
อ้าวเมื่อกี้มันห้าไม่เหรอ คนละ
ใช่
นะ เอา
ตัว
ใช่อันเดียวกัน
คำว่าดีๆนะ
มันเขากดเพิ่มไง
สินค้าที่เวลาเราเวลาเวลาใครได้ใช้ครั้งนึงก็ตามนะ เราก็ยินดีนะ พวกเราก็เป็นล่ามของการพูดคุย
มันคือ เนี่ยหกแล้ว
เป็นล่ามของการทดลองใช้
อ๋อ
เป็นล่ามของทุกอย่างที่คนต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นล่ามของคนที่จะต้อง เอ่อเขาเรียกอะไร
นี่ขึ้นมาอีกสองชุด
ทุกๆอย่างนะ เรียกหาเราได้ เพราะถ้าไม่ดีเราก็จะไม่ทำ แต่ถ้าดีเราก็จะบอกต่อบอกต่อนะทุกคน
แต่หนูชอบสองอันนี้นะเอาจริงๆเห็นป่ะพอเขาแยกมันเป็นน้ำอย่างเงี้ยแล้วเขาเขย่าปุ๊บอ่ะมันเข้าเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนี่ย
แม่ชอบแบบนี้ด้วย
คือมันเป็นนวัตกรรมเขาอะ
อืม
เนี่ย
อยู่ตะกร้านี้นะครับ ซื้อทีเดียวได้ทั้งสองขวดเลยทั้งเซรั่มกับแอมพูนะ
เนี่ย
นี่เขาบอกเลยว่าเนื้อนี่แบบ เนื้อนี่กดไม่ลงอ่ะ คือมันแน่น เวลาเนื้อแน่นอย่างเงี้ย เวลาเราเกลี่ยนะ เราใช้แค่หยดสองหยดเนี่ยคือได้ทั่วหน้า
อืม
ประหยัดด้วย แล้วก็ราคาจับต้องได้ เพราะมันเป็นช่วงที่เขาแนะนำสินค้านะ น้องพีทว่าไหม
ใช่ครับ
อันนี้ต่อไปมันก็แพง เหมือน เหมือนที่ทุกคนเป็นลูกค้าแม่รู้ใช่ไหมว่าซื้อของแม่ใน ใน ใน ในตะกร้าประมาณไหน แต่ทุกคนจะถามว่าไลฟ์เวลาไหนแม่ลี แม่ลีบอกไม่ได้ เพราะถ้าบอกปุ๊บมัน มันไม่ใช่ เพราะการไลฟ์ของ ของ ของแม่ก็คือสมมติว่าเป็นสินค้าของเราเนี่ย มันจะต้องมีความพิเศษ แต่เราต้องไม่บอกใคร แต่ถ้าไลฟ์ของลูกค้าเนี่ย เราจะแจ้งล่วงหน้า
ถูกต้องครับ
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยคือเขา เขาจะต้องให้คนเข้ามาดูแล้วเราเนี่ย
นี่อันเนี้ยโกโกเนี่ยผิวโกสุดๆ
ไหน อืมเลิศ
ต้องให้ลองยังไงก็โกมาก
อืม ลูกเราสองคนพอแล้วนะ ไม่ล้างหน้านะลูกนะ
<laughs>
วันนี้เราดีนะจริงๆเนี่ยก็ดีนะ
ตัวทำอะไรอ่ะ
เวลาที่มีใครมาให้เราเนาะ มาให้เราแบบ
ใช่
present เรื่องเรื่องเครื่องสำอางเรื่องอะไรเราใช้ก่อนไงจริงไหม
ไม่ ใช่ครับ
แล้ว แล้วทุกคนต้องมั่นใจเพราะอะไรรู้ไหมพีท เพราะว่าหน้าเราเป็นขนาดนี้เรายังกล้าทาให้ดู ถูกไหม ก็แสดงว่าเรามั่นใจในครีมตัวนั้น
ถูกครับ
ที่เราพูด อืม
โอเค ทุกคน
เอาวันนี้นอนนอนกับจุ่มสองคนนะสิ
ใคร
ก็ตัวกราบอ่ะ
วันนี้จบแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดครับ
หืม
พรุ่งนี้วันหยุด
อ้าวแล้วพี่พีชหยุดเหรอ
หยุด
ทำไมอ่ะ
เอาพรุ่งนี้เป็นวัน
เอาวันจักรีไง
วันจักรีอะ
เอาเหรอ
ไม่รู้เหรอพรุ่งนี้วันจักรี
แล้วทำไมเราทำงานวันจักรีอ่ะ
ตัวเก็บกระเป๋าแล้วเหรอ
ก็ตอนแรกที่บอกว่าเป็นหยุดยาวไง
เอา
พรุ่งนี้แก้มบุ๋มไปถ่ายพรีเซนเตอร์ของดีเซ่เช้าตรู่เลยครับ
พี่นอนกับพี่จุ๋มสองคนนะ
เช้าตรู่
ฮะ
โอเค
เอาตัวเก็บกระเป๋าแล้วเหรอ
ทุกคนขอบคุณนะครับ
กลับบ้าน
ขอบคุณทุกคนนะ
ทำไมตัวกลับอ่ะ
ตัวกาแฟไปด้วย
เพราะพรุ่งนี้เราไปทำงานตัวก็ต้องอยู่คนเดียว
แล้วเจอกัน
อ๋อ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่มี มะรืนไม่มี
หนูมี
เก้าปุ่มไปเก้า
หนูมีเก้า
มีเจอกันอีกทีวันที่เก้านะครับ วันที่เก้านะ ขอบคุณทุกคนครับ
ไปขนุกอันนี้ดีนะ
บ๊ายบาย
ได้ทั้งสองหลอดหลอดเหรอ
ลูกตามองไม่เห็นเลย